เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาลองเจ้าเหยื่อตัวนี้ครับเหยื่อจีน เรียบร้อยครับ อือหือ โอ้โหใหญ่อย่างเนี้ย พี่มามามาเรียบร้อย พี่มามามาเรียบร้อย เฮ้ยมามาเรียบร้อย ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาลองเจ้าเหยื่อตัวนี้ครับเหยื่อจีนนี่ พอดีผมไปเจอในร้านอุปกรณ์ตกปลามาครับนี่ มันมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับกี่ตัวก็ไม่รู้ยี่สิบตัวอยู่ในกล่อง มันล่อตาล่อใจมากเลยครับมาพร้อมกล่องเลยครับไปเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลองเดินหนอน กับเจ้าเหยื่อตัวนี้ฮะ เป็นคลิปนี้ผมก็จะเล่นรอกตัวนี้ครับแม็กติกจากไพวันนี้ครับตัวนี้ผมก็จะใส่เป็นสปูนตื้นครับสายก็เป็น พี อี หนึ่ง ช็อคหน้าสิบห้าเอ้ยไม่ใช่สิบสองปอนด์ครับ ก็ไม่รู้จะขาดหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับถ้าเกิดผมเปลี่ยนผมก็จะบอกอีกทีครับ ส่วนตะกั่วก็จะเป็นสองกรัมตัวเบ็ดเบอร์สองกับหนอนยางเจ็ดเซน ไป เดี๋ยวไปลองดูเช้านี้ครึ่งวันนี้แหละครับ กับหมายคลอง ข้างทางนี้แหละครับไปก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับอยากให้ผมแบบลองแบบ รอกตัวนี้ครับแบบตีเหยื่อเบาได้น้อยสุดกี่กรัม ก็ผมไม่ได้ลองเลยนะฮะ <laughs> แต่ก็ลองลองประมาณสัก สองจุดสอง อะครับมันก็พอตีออกครับ แต่สายผมมันใหญ่อะ ผมก็เลยแบบไม่ได้ลองแบบเต็มที่ครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะตีได้อะครับ แต่มันอาจจะยากนิดนึง เดี๋ยวว่างๆจะลองดูครับน่าจะเปลี่ยนเป็นสาย ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด ประมาณนี้นะครับสปูนตื้น คือถ้าตีขนาดนั้นอุปกรณ์มันต้องลดลงมาหมดเลยครับ คือเราแบบไม่มีอุปกรณ์แบบเล็กขนาดนั้นนะครับ มีแต่แบบสายแท้งนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูเลาะไปเรื่อยๆครับแต่มุมนู้นน่าโดนมากเลย มาเดี๋ยวลองใหม่นี้ครับ เคยมารอบหนึ่งครับเขาลงไอ้โง่แต่ตอนนี้เขาเอาไอ้โง่ออกแล้ว แต่ แต่น้ำมันสวยมากเลยวันนี้วันนั้นน้ำโคตรขุ่น เดี๋ยวลองตีผิวน้ำดูก่อนครับ พอช่วงเช้าๆนี้มันน่าจะขึ้นอยู่ กัดครับ กำลังแบบกอเก็บเลยครับกัดพอดีเลย หลุดเปล่าไม่รู้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยหมดอะไรวะ โอ้ เหี้ย อยู่ไหมโอ้ยอยู่อยู่อยู่ อยู่ครับเพื่อนๆ อือหือ โอ้โหใหญ่อย่างเนี้ย โอ้ใหญ่ โอ้ยหนาม เจ็ดหกเอ้ย ใหญ่อย่างเนี้ย นี่ โอ้ เกือบโลได้ครับ มันกัดเบามากเลย โอ้โหกัดโคตรเบาแต่ตัวโคตรตึง นี่ ใจแป้วเลยครับเมื่อกี้คือแบบมันไม่ติดอะไรไม่รู้ครับใต้ล่างโชคดีที่มันไม่หลุดครับเนี่ย โหน่าจะโล เกือบโลหรือโลนึงได้เนี่ย โอ้โหคือหามาพักใหญ่เลยครับมาเจอหมายนี้เลยครับ เหยื่อจีนครับนี่ ตัวเบ็ด ง้างเลยครับโอ้โห สุดยอด นี่ คู่กับ แม็กทิกครับจากไพโอเนีย โอ้โหคือแบบ happy เลยครับดูดิ ตัวตัวดิ โอ้โห น่าจะเป็นตัวผู้ครับเนี่ยยาวครับ เดี๋ยวก้อนดี นี่ โอ้โห ป้า สามเล่นแล้วปลดล็อกเหยื่อจีน <laughs> โอเคเดี๋ยวปลดไม่ใช่เดี๋ยวปลดเดี๋ยวปล่อยมันครับไปเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนครับแล้วหาต่อ เดี๋ยวปล่อยไว้ที่เดิมนะฮะ วันนี้ผิวน้ำน่าจะกัดดีครับเพราะว่าแดดไม่มีเลยดู แดดแบบน้อยมาก มาเดี๋ยวลองดูกันไหม โอ้ขาดจังหวะกูทุกทีเลยเอ้า ไม่น่ามีตัวเดียวหรอก แต่หมายนี้หมายมหาชนมากครับ พี่มามามาเรียบร้อย พี่มามามาเรียบร้อย ยิ่งตกยิ่งเล็กลงไม่ตัวครับ สามขีดก็มา นี่ เหยื่อยางจีน ก็อยู่น้ำมาครับเรียบร้อยขึ้นข้างตลิ่งนิดนึง นี่ โอ้โห สวยงามไปเดี๋ยวหาต่อครับ เด็ดว่ะ อืมเรียบร้อยไอ้หนู ไป อุ้ยกัด กัดดูมันตกใจวะ <laughs> ตกใจแน่เลย มันนึกว่ามันกัด ลงเนียนๆ <laughs> ไม่ได้กัดแต่ตกใจ โทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราจะลงแบบเนียนๆเลย เดี๋ยวมันตกใจ ไปตีที่อื่นก่อน หรือว่าปลาสลิดก็ไม่รู้ครับ แต่มันน่าโดนว่ะ เฮ้ยมามาเรียบร้อย เฮ้ยมามาเรียบร้อย อุ้ยคาบ เฮ้ยไม่ได้คาบนะว่า คาบเหยื่อไปกินแล้วก็ง้างด้วย โอ้ย ไม่ไม่ไม่แต่สีขาวเขาให้มาแค่สองตัวเอง เดี๋ยวผมลองเป็นสีชมพูเนี่ยฮะ นี่ ไปเดี๋ยวลองดู เวลางัดมันก็จะวิววิวหน่อยนะเพราะผมไม่เคยใช้สายแบบสายช็อคหน้าแบบ สิบปอนด์อะไรประมาณนี้ครับ ปกติใหญ่ล้อว่าสามสิบเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยฮะ เฮ้ยกัดทางหน้า ยกยกข้างหน้า หน้าท่อไม่ดีเสมอ โอ้มันกัดแล้วมันแบบ ไปพันกิ่งไม้ข้างล่างครับ ใหญ่ โคตรใหญ่ ใหญ่เกินเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ กัดหรือคาย คายเฉยเลย ขมวะ นี่ที่มันกัดแล้วมันคายหมดเลยวะ ขมคอ เซ็ง ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพอละอืมก็บทสรุปผลงานในวันนี้ก็ได้ประมาณสองแต้ม <laughs> โอ้ ก็นั่นแหละครับพยายามหาแล้วครับแต่ก็ไม่เจอครับอืมเจอเจอมันตัวเล็กอะ เจอตัวเล็กมันกัดแต่มันกัดแล้วมันก็คายสงสัยไม่ถูกใจปลาเล็กครับก็นั่นแหละครับวันนี้ก็เล่นเป็นเจ้าเหยื่อจีนนี่ครับแต่จริงๆอะอยากจะได้กล่องมันเฉยๆอืม ก็เลยแบบเฮ้ยเหยื่อมันก็ไหนลองมาใช้ดูนั่นแหละครับบทสรุปก็เป็นอย่างนั้นแหละครับอืมไม่ถูกใจปลาเล็ก <laughs> ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาตกให้ดูกันทั้งวันเลยครับอืมดูจนเบื่อเลยครับ <laughs> โอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม